ทุกค่ำคืนคือการผจญภัยอันสุดแสนอันตรายสำหรับเทพรา พระองค์ต้องเผชิญหน้ากับอาเปปอสรพิษยักษ์ ตัวแทนแห่งความโกลาหลและความมืดมิด ที่หมายจะกลืนกินแสงสว่างให้สิ้นซาก แต่ภารกิจนี้จะไม่สำเร็จได้หากปราศจากสองมัจฉาผู้ภักดี อับตูและอาเน็ต พวกมันคือทหารยามผู้ไม่เคยหลับใหล คอยนำทางและเสริมพลังให้เทพราได้รับชัยชนะเหนือห้วงอเวจี เพื่อให้ดวงอาทิตย์สามารถทอแสงขึ้นใหม่ได้ในทุกรุ่งเช้า อับตูนั้นเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ส่งสัญญาณเตือนภัย ในยามที่เหล่าอสูรหรือพลังชั่วร้ายเข้าใกล้เรือสุริยัน อับตูจะตีน้ำหรือส่งเสียงร้องเตือนเหล่าทวยเทพอย่างบ้าคลั่ง ให้เตรียมพร้อมรับมือกับภัยอันตราย ส่วนอาเน็ตคือนักรบด่านหน้าผู้ไม่เคยลังเลที่จะเข้าปะทะ ปกป้องเรือของเทพราอย่างรวดเร็วและเด็ดเดี่ยว สัญลักษณ์ของอาเน็ตนั้นน่าทึ่งยิ่งนัก มันมักถูกจินตนาการว่าเป็นปลานิลแดง ปลาศักดิ์สิทธิ์ของเทพรา สีแดงเพลิงของมันไม่ใช่เพียงสีสัน แต่คือเกราะกำบังทรงพลัง ปัดเป่าความชั่วร้าย คุ้มครองการเดินทางของสุริยเทพให้ปลอดภัย ในทางตรงกันข้าม อับตูนั้นเชื่อมโยงกับแสงสีทองอร่าม อาจมีต้นแบบมาจากปลานิลสีทอง ปลาชนิดนี้ไม่เพียงแต่รับประทานได้ แต่ชาวอียิปต์โบราณยังเชื่อว่ามีสรรพคุณทางยา ใช้ในการรักษาแบบองค์รวมอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ชื่ออับตูยังมีความหมายเชิงทิศทาง คือทิศตะวันตก ดินแดนแห่งอาทิตย์อัสดง ที่ซึ่งเทพราจะเสร็จสิ้นการเดินทางในแต่ละวัน ดังนั้น อับตูและอาเน็ตจึงไม่ใช่เพียงสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ธรรมดา พวกมันคือเทพผู้พิทักษ์แห่งสรวงสวรรค์ ผู้นำทางแห่งจักรวาล ผู้ค้ำจุนสมดุลระหว่างแสงสว่างและความมืดมิด เพื่อให้วงล้อแห่งชีวิตและจังหวะนิรันดร์ของจักรวาลดำเนินต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด นี่คือตำนานแห่งความกล้าหาญ ความภักดี และพลังเร้นลับของสองมัจฉาผู้ยิ่งใหญ่แห่งไอยคุปต์
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ